วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้า ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง ห้า ปี ห้า ปี Yamaha ห้าปี
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
นายอนันต์ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานสัมมนาเชิงปฏิบัติการเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอหรือ DW ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์บริการประชาชนด้านการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิพนธ์แรมวิโรจน์หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการสัมมนาว่าเพื่อเป็นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรให้มีทักษะการทำงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่เพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการให้สอดคล้องกับการทำงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ซึ่งผู้เข้าร่วมการสัมมนาประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรระดับจังหวัดและระดับอำเภอได้แก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักอำเภอหล่มเก่าอำเภอเขาค้อและอำเภอน้ำหนาวโดยกิจกรรมในการสัมมนาครั้งนี้ประกอบด้วยการนำเสนอความก้าวหน้าผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนางสาวพันทิพย์ ดำศรีสุขนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอหล่มสักและนางสาวนริสายูพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำหนาวการแบ่งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาตนเอง สาม กลุ่มได้แก่การวิเคราะห์ศัตรูพืชการจัดตั้งกลุ่มการพัฒนากลุ่มและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรและระบบตลาดเกษตร